เกี่ยวกุ้งทั้งตัวเสียงดวงไปอีกครับ วัดนี่แน่โอ้นู่นไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้นี่น้ำแห้งเห็นไหมครับ นี่น้ำแห้ง น้ำแห้งอย่างนี้ตีไปเดี๋ยวมาลุ้นว่าปลาอะไรนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายครับ
กลัว กลัวตังค์มันที่หมด
เออ
เก็บไป
เอาเลยเอาเลย <laughs> เหยื่อสุดท้ายได้ปลามาแล้วครับผมว่าไปแล้วนี่กดมาแล้วครับผม ปลาอะไร สวัสดีครับ บ่ายโมงครึ่งครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านย่านสะบ้านะครับ ตอนนี้น้ำเยอะครับเดินมาทางเดิมไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะต้องลงไปทางนี้นะครับ นี่ปีน เขานี่ลงไปนิดหน่อยครับผมแต่ก็ลื่นเอาการอยู่ครับมาครับไปลองดูครับวันนี้ลุยบ้านย่านสะบ้ากันครับผม ที่ก็เดินห้าสองรอบไปนะเมน
ก็ไม่มีไม่เสียง
ใช่ถ้าเดียวก่อนตาเดียว <coughs> จีห้าไม่พอไปจีกลับบ้านไม่ได้นั้น บอกก็ว่าเดินห้าตีสองรอบแล้ว
ตรงนั้นอยู่
วันนี้ผมเอาคันลอยทุ่นมาด้วยนะครับ กะว่าเดี๋ยวได้เหยื่อเป็นจะลอยทุ่นลองดูครับผมแต่ตอนนี้ยังหาเหยื่อเป็นไม่ได้เดี๋ยวตกหน้าดินก่อนนะครับ นี่คันนี้เดี๋ยวตกหน้าดินนะครับ คันนี้ลอยทุ่นครับ
ไอ้นี่มันดียังไงอะสามเหลี่ยม
มันดี นี่คันลอยทุ่นผูกเบ็ดมาสองตานะครับ
มันเป็น
ต้องหาเหยื่อเป็นให้ได้ก่อนครับผมวางไว้ก่อน
ในช่วงที่ไว้
ผ่านไป สองชั่วโมงแล้วครับผมยังไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียวครับผม พลาดไปแล้วเงียบฉี่เลยครับ อะไรนี่ โรคไม่ร้อง เหยื่อหมดเฉยเออก็ยังชั่วหน่อยครับเหยื่อหมด เอาติดสายมาอีก เหยื่อหมดครับ ดีขึ้นหน่อยนึง สามชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่ได้ปลาสักตัวครับคันคันลอยทุ่นนี่เกี่ยวขาดไปแล้วนะครับผูกใหม่ครับคราวนี้ เกี่ยวเหยื่อกุ้งแทนแล้วครับเออ อะไรวะ เกี่ยวกุ้งทั้งตัวเสียงดวงไปอีกครับ คันนี้ก็เงียบครับนี่คันนี้ เอา สู้ต่อไปทาเคชิอย่ายอมแพ้ ตีไหนอีกอะเดี๋ยวไปตีตรงปลายแหลมหินนู่นนะครับโอ้ ลื่นลื่นลื่น เอาไปได้แค่นั้นเหรอ ทำไมไปได้แค่นั้นนะ แค่นั้นก็แค่นั้นเอา เรียบร้อยครับตีไปได้นิดเดียวครับเดี๋ยวไปหาที่วางคันก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ นั่นนะ
นั่นทุ่นอร่อย
ไม่ใช่ทุนจมไปแล้ว เอามาแล้วขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันจมไปนะ ฮะเอาปลาดึงครับผมโอ้ปลาดึงครับผมเฮ้ยปลาดึงหน่อย ขาดไหมอะ ไม่รู้มันดึงวูบไปเลยอะ
มันไปหน้าแล้วนู้นไป
เออปลาครับผมปลาปลาปลา ปลาไปแล้วเอาย้อนมาแล้ว วัดนี่แน่โอ้นู่นไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้
โอ้ผมข้าว
วัด นี่แน่โอ้ นู่นไปนู่นแล้ว นู่นนู่นนู่นโอ้ โอ้ โอ้ นี่ปลาครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
เจ็บปวด
เนี่ยมันพาเกี่ยวแล้ว
อ่าอีกนิดเดียวตรงนี้
เกี่ยวแล้วน้อย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวที่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลื่นลื่นน้อยขาดแล้ว
อ่าครับที่ไม่เกี่ยวที่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลื่นลื่นน้อยขาดแล้ว
ได้
กระพงขาวครับพวก
ลุด ลุด
หลุด เออรอตั้งนาน
เอาเอาเกี่ยวซ้ำ
อะไรวะ
เกี่ยวซ้ำเร็ว
รอตั้งวันครับติดปลาหลุด <laughs> กระพงขาวหน่อย
วงขาวตัวเขียวได้
หลุดเฉย
อ่าตัวสองรูได้
เออหลุดเฉยครับ ว่าไปแล้ว อะไรวะ บ้าไปแล้ว เกี่ยวกุ้งทั้งตัวเดี๋ยว อะไรวะ
มาที่อย่าปลอม
ไม่ต้องหรอกไหนขโมยกุ้งตีก่อน
เอาเลยเอา
พี่เกียจเดินไปแล้ว ทำไม มันหลุดได้ไงอ่ะมันมันไม่ได้ไม่ทันกลืนอ่ะน้อย
ไมขึ้นแล้วแต่ว่ามันมาถึงบาสเลย
ทำไมค่รับ เออ
ครับเลย
มันหลุดนึกว่าขาดวะ ฟองขาวน้อย บ้าบอคอแตก
มาตรงนี้วางที่
ไม่ไม่ได้มันลื่นพี่ไม่กล้าเดินหรอกมันอันตราย
ไม่คุ้ม
เอาเออไม่คุ้มกันเอาใหม่ครับเอาใหม่ ระวังน้อย ไม่คุ้มกันน้อยเออระวังนะอันตรายมาก
กลัวลูก
เออได้ตะกั่วแล้วนั่น
นี่อะไรมันรู้สึกนี่
<coughs> กับฟองขาวกินเรา แสดงมันมีจริงน้อย
เจ๊งเห็นตัวแล้วบูกระโดด
เออ เอาใหม่ครับ ช่างมันไม่ใช่ปลาเราครับถ้าปลาเรามันก็ขึ้นมานั่นแหละ ถูกไหมอ่ะ
อืม
เออสนอะไรอ่ะเดี๋ยวหาใหม่ได้อีกครับ ห้าโมงครับ <coughs> น้ำรองแห้งเยอะมากนี่เห็นไหมครับ <coughs> อย่างอื่นไม่รู้ครับปูเยอะมากครับผมปูตัวสวยๆด้วยครับนี่นี่ปูทั้งนั้นเลยครับ นี่ปูนะครับนี่ก็ปูครับแอบอยู่ในนี้ ฮะ เออเห็นไหมพี่บอกแล้ว อยู่ตรงไหนหน่อย
อืม
อยู่ใต้หินนั่นน่ะ
อืมเมื่อกี้เห็นหางเลยอ่ะ
นี่มันกระจับ
หนักแล้วเนี่ย
ฉลามหนูพี่ว่า
ฉลาม
ฉลามหนูอะไรหนักอยู่นะน้อยวางให้ดีนะอ๋อนั่นไงมานี่แล้วใช่ไหมอ๋อนั่นไอ้เนี่ยไหน
เป็นตัวสีชมพูนั่นน่ะนี่มีปูด้วยนะคะปูปูปู
นั่นนั่นปูอ๋อนั่น
อะไรเหรอ
ไม่ใช่ฉลาม อ๋อฉลามเหรอ
อะไรเหรอ เราระวังนะน้อยมันจะกัด
อ๋อฉลามหนูอ๋อ
โอ้
ฉลามหนู
อืม
ฉลามหนู
ฉลามหนูค่ะนั่นค่ะ
อืม
อืม เจอแล้วฉลามหนู
ฮะ อะไรนะ ลูกอะตะกัว อ๋อ โอ้ลองไปฝังโคลนเลยเนี่ย อืมนี่ปลาตอดครับผมปลาตอดครับตอดตอด ตอดวัดนี่แน่อยู่ไหมเอาอยู่ครับผมอยู่เฉย นี่ <laughs> ตัวที่สองของวันนี้ปลาอะไรอ่ะ ตอดอยู่ครับเมื่อกี้ มันแล้วมันลุ้นกัน ปลาดุก ตัวใหญ่มากบ้าไปแล้ว ปลาดุกครับผม โอ้ย นี่ทำไมตัวแค่นี้อ่ะ นี่ปลาดุกตัวเล็กนิดเดียว นี่ตัวเล็กมากครับผมดุกทะเลครับนี่เดี๋ยวปล่อยนะครับนี่ ตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวผมปลดปล่อยก่อนนะครับ จะโดนปลาดุกแทงก็วันนี้แล้ววะ ครีมอยู่ไหนเนี่ย อ่าหลุดแล้วหลุดแล้วครับ หลุดแล้วหลุดแล้วไป ไม่ไปอีก ไป ไม่มีอะไรเคลียร์ อืม ปลาดุกทะเลครับผม นั่นไปแล้ว ป้าไปแล้ว ตัวใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอ ครับน้ำแห้งๆอย่างนี้มีปลาอะไร
ไม่ดี
นี่น้ำแห้งเห็นไหมครับ นี่น้ำแห้ง น้ำแห้งอย่างนี้ตีไปเดี๋ยวมาลุ้นว่าปลาอะไรนะครับ น้อยปลากินเหรอ อยู่ไหม อยู่
อุ้ยลืมปลาน้อยค่ะน้อยน้อย
เห็นไหม น้อยได้ปลากินแล้วครับ นี่น้ำลงแห้งๆยังมีปลาเห็นไหม มาแล้วปลาดุกน้อย เออ
เขากินไกล
ใช่ใช่ใช่ปลาดุกปลาดุก
โอ้โห
ปลาดุกพี่ว่าแล้วสายพี่สายพี่ขวาซ้ายสิซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวา
ปลาดุก
ปลาดุกเห็นไหม
ดูพี่ด้วย
เออพี่ว่าแล้วปลาดุกเออสวย
โอ้น้อยได้ปลาดุกแล้ววันนี้ปลาดุกทะเลทำเร็จ
เออปลาดุกครับผมมาแล้ว เห็นไหมพี่บอกแล้วมันอยู่น้ำแห้งก็มีปลาดุก
โอ้อยู่ไกลนะคะ
อืมนี่ปลาดุกครับน้ำแห้งลองนะครับตีไปตรงขอนไม้นะครับปลาดุกมาแล้วครับนี่หนึ่งตัว ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกทะเล
กลับบ้านมีปลาดุกมา
อืม โอเคครับ น้อยระวัง
น้ำลงแบบนี้พี่เหมือนปัญญาไง
เรายังเจอไม่ถึง
อืม
แต่พวกอาร์มยังเจอไม่ถึง
พี่ตีถึงถ้าใส่ตะกัวใหญ่อะตีถึงหลักเลยคันนี้ อันนี้ตะกัวมันเล็ก ตะกัวเล็กมันตีไม่ได้มันตีได้แค่นี้
เดี๋ยวเชื่อเจอฉลามหนู
ปลาดึงครับผม ดึงดึงดึง ต้องปล่อยให้กลืนนะไม่งั้นมันนั่นเองระแวงอ่ะมันปล่อย ปลาดึง ปลาดึงครับผม
ครับ
ปลาดึงอ่ะหน่อย
ครับด้วย
วัดที่แน่
เนี่ย
อยู่ไหมอยู่ครับผมอยู่แล้วอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้ว น้ำแห้งๆครับปลาอะไรปลาดุกอีกน้อย เออปลาดุกครับปลาดุกโอ้ยตัวเท่าเมื่อกี้อีกแล้ว มาเอ้ยนั่นไง กลืนแต่ว่าตัวนี้ต้องเก็บนะครับนี่ ตัวเล็กครับผมกลืนครับ กลืนกลืน
ทำขึ้นนี่มันขึ้น
นี่นี่นี่ นี่ปลาดุกนะครับนี่ ปลาดุกอีกแล้วครับกลืนครับผมพี่ได้ตัวแค่นี้ <laughs> ก่อนกลับบ้านครับขออีกสักเหยื่อครับ
ได้มีเพีย
เหยื่อสุดท้ายครับผม
โอ้พรุ่งนี้เราต้องทำเร็ว มันไม่ได้เร็ว กี่ตัวจะได้อยู่
เหยื่อสุดท้ายของวันนี้ครับน้อยตัดแล้วเหรอ
ตัดแล้วมันตัดไม่ได้วาง
อืมพี่เอา
ปรุงพลังไปหมด
พี่เอาเหยื่อสุดท้ายอ่ะ
เอาเลย
เอา
ก็ที่ห้าหกนาทีน่าจะได้
อืม
แต่
เอาเหยื่อสุดท้ายครับ
กลัว กลัวตังค์วันนี้หมด
เออ
เก็บไป
เอาเลยเอาเลย
นี่จะรอมันรถไปทางรอรถ
พ่อว่า
นี่เหยื่อสุดท้ายครับ
ชอบมากงานนี้
เอา
รูไหนอ่ะเนี่ยรูนี้อ่ะ
พ่อมันไม่รับผิดชอบ
เออนั่นแหละเออ
เอาเหยื่อสุดท้าย ไปปลาทักตัวพอได้คลิปกับเขาบ้าง
เอาขึ้นมีโอกาสแล้ว
ปลาดึงครับ ปลาดึงไปสองครั้งครับสามครั้ง ปลาดึง เหยื่อหมดเหรอ น่าจะเหยื่อหมดแล้วครับ นี่ดึงอยู่ครับผม ดึงเบาๆนะครับ ถ้าปลาใหญ่นี่ดึงวูบผมไปแล้วดึงไปแล้วครับ ดึงดึงครับดึงวัดไม่อยู่ อืมเอาอยู่ครับผมอยู่เฉย <laughs> อย่าสุดท้ายได้ปลามาแล้วครับผมว่าไปแล้วนี่กดมาแล้วครับผม ปลาอะไรปลาดุกอีกแล้ว <laughs> อย่าสุดท้ายได้ปลาดุกใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาซา ดีครับผมได้มาแล้ว <laughs> ได้แล้วน้อย อืม ปลาดุกครับผม นี่กับเหยื่อสุดท้ายผมดุกทะเล นี่ นี่ครับ นี่ไปครับกลับบ้านครับผมน้ำแห้งๆอย่างนี้มีปลาอะไรนี่ครับปลาดุกนะครับ ไปครับผมนี่น้ำลงเยอะมากครับปลากระพงขาวพลาดไปครับอย่างน้อยก็ได้ปลาดุกมา กลับก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ เออ